สวัสดีครับวันนี้ครับแซคคุยทำกินหน้าหนาวไม่มีใครให้กอดอยากหาคู่นอนคู่กอดต้องมาเป็นคู่วันนี้จัดให้สี่คู่จัดไปกับสไตล์แต่งตัวบ้านๆรถบ้านๆบ้านรวย
บ้านอะไร <laughs>
<laughs> ดีมากพี่ชงนะเพื่อนๆวันนี้นะครับจัดแพ็คคู่ให้ไปเลยวันนี้ อี พี หนึ่งแพ็คคู่เดี๋ยวพรุ่งนี้มีแพ็คคู่อีก สามสี่ แพ็คนะแต่นี่แพ็คแรก อี พี หนึ่งนะครับมาเป็นสี่แพ็คแพ็ค ซี บี หกห้าศูนย์ เอฟ แพ็ค Zx หก อาร์ แพ็ค ไทอัมบับเบิล แพ็คคาวาซากิ Z แปดร้อย นะบอกเลยหรือให้เพื่อนๆจะให้ผมแพ็คแล้วก็ไปส่งเลยมะอ่าฮะ ถ้าอยากซื้อคู่ซื้อได้เลยถ้าอยากไม่มีคู่อยากซื้อเดี่ยวก็ซื้อได้เหมือนกันนะจัดไปวันนี้งามๆให้สวยๆนะไม่มีอะไรทำเล่นๆนะวันนี้อากาศดีหนาวแล้วนี่แดดเปรี้ยงร้อนแรงมากนะครับแต่ยืนได้เพราะว่าไง
หนาว
หนาวมาก ปากช่องกี่องศาตุ๊
สิบสามตอนเช้า
ขี่รถกลับบ้านมาเป็นไง
<laughs> มือแข็ง
เออเรียบร้อยเพื่อนอ้าวเพื่อนนี่ครับ ซี บี นะครับสีไตรนะครับสวยๆครับปีสิบห้าครับ แสนสองเก้าโอ้โหถูกเกินกับสีดำแสนสองห้าราคานี้หัวแตกหรือเปล่าแต่ก็ลืมกิน ไม่รู้ละ ไม่ต้องเข้าร้านทองก็เจอลูกซองได้นะมาเถอะแต่เข้ามาร้านแซกก็จะบอกเลยนะ อ่าเซ็กหก อาร์ สองแปดเก้ากับสองห้าเก้าโอ้โห ราคานี้หน้าหนาวเขามีแต่หน้าหนาว หน้าหนาวนี่จะขายแพงเพราะรถหายากคนๆจะรีบซื้อขึ้นไปขึ้นเขาขึ้นดอยใช่ไหม แซกรุ่มกินยังถูกอีกโอ้โหบับเบิ้ลแบ็กสี่แสนสี่หมื่นเก้าพันสีเทาตัวธรรมดาไม่ใช่ตัวแบ็กสามแสนสามหมื่นเก้าพันโอ้โหเพื่อนนี่รถนี้ถ้าไม่ไหม้จริงนะเอาไว้กลางแดดงี้ไม่ได้เราต้องเห็นหมดเลยจริงป่ะตู้
ยิง
นะเรา confirm ของเราของเราเทพของเราที่จอดดีนะออกมาไงก็สวยไม่ต้องห่วงนะเก็บไปนะเพราะเราล้างอย่างดีคัดสะอาดอย่างดี Z แปดร้อยสองคันนี้ แสนแปดเก้าโอ้ยโหดจัดคันนี้นะมีปั๊มไงมันเลยแพงหน่อยใช่ปะมันจริงแล้วถ้าราคารถเดิมๆนะมันก็จะขายประมาณแสนสามเก้าแสนสี่เก้าอันนี้แสนแปดเก้าเขามีของแต่งมีปั๊มโบปั๊มบนนี่เห็นปะเนี่ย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  ท่อเธอคาร์บงคาร์บอนใช่ปะ
อืม
ไม่แพงไม่แพงถ้าใครซื้อเงินสดลดได้อีกโอ้โหเพื่อนไม่ต้องโหดแซกรุ่นกินวันนี้นะเขามีแต่หน้าหนาวตอนนี้เธอไปอยู่ไหนนะ เธอจะอยู่ที่ไหนทำไมไม่มาซื้อร้านแซกวัยรุ่นทำกินล่ะเพื่อนคนไหนที่เคยมาแล้วบอกเลยว่าอย่างนี้หรือตกใจนะเจอครั้งแรกแล้วเข้าไปโอ้โหโหดจัดเลยเพื่อนนะ ตู้ให้เป็นตู้จูจะเอาอะไร ถ้าเกิดว่าไม่มีเงินมีทองอยากขี่เสียงหวานๆสไตล์อะไรแบบบ้านๆนะ
ถ้ามันตู้เหรอ
สไตล์ดีๆรถนิยมก็ ซี บี นี่ไง จริงเวล่ะ เสียงแบบนิ่มๆนะ
นุ่มหวานหวาน
แสนสองเก้าแสนสองห้าแสนต้นๆมีที่ไหนซื้อบีดีนะถ้าอยากจะแบบว่าวูดเตะพิชิตปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บมันจบสุดไปเลยนะแต่ก็ยังไม่สุดเท่าไหร่พอหกอาศูนย์เนี่ยก็แสนที่หกอาจริงป่ะสไตล์ขี่นิ่มๆสไตล์แบบเฮ้ยคาติโก แบบคล้ายๆฮาร์เลย์เขาจะเป็นแบบรุ่นใหญ่ขี่แบบผู้ดีผู้ดีไฮโซก็ต้องบับเบิ้ลอยู่แล้วนะเทจัดนะ custom จากโรงงานโคตรเท
ผู้ดีอังกฤษ
ถูกต้องนะถ้าเกิดว่าพี่แซคผมอยากจะบูยแรงกว่านี้หน่อยอยากจะวาร์ปเลยแบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บปั๊บก็ไปต้องแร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 งไปเลยก็ Z แปดร้อยนะบอกเลย confirm ว่าแรงแน่นอนนะเพื่อนๆนะ ใครสนคนไหนสนใจนะบอกเลยจัดให้สี่แพ็คคู่สี่คู่นี้นะเพื่อนๆแล้วพรุ่งนี้จะเป็นแพ็คคู่ไหนเพื่อนๆรอดูด้วยกันหนาวนี้นะจะไปขี่ตอนหนาวตอนนี้ไม่ซื้อตอนนี้จะไปขี่ตอนฝนก็เรื่องของคุณแล้วคุณจะคิดดูแล้วกันศูนย์ แปด เก้า เก้า หนึ่ง หนึ่ง สี่ ศูนย์ หก สี่ไปกามเลยครับ สไตล์บ้านๆย่า
บ้านอะไร
บ้านรวย